ฮัลโหล lifestyle by somsa นะคะ lifestyle by somsa วันนี้จะมาแนะแนว อันนี้ให้ดูนะคะ เนี่ย ยางยืดนะคะ มันจะมีหลายขนาดนะคะ วันนี้ช่างซ่าไปรับยางยืดเข้าร้านค่ะ นะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ <laughs> เนี่ยค่ะ อันนี้คือซิปนะคะ ซิปช่างซ่าก็จะใช้ของยี่ห้อเนี้ยค่ะ เพราะจะทนมากนะคะ ใช้ยี่ห้อนี้นะคะ ซิป ที่ช่างซ่าใช้ เนี่ยค่ะ YKK ค่ะ YKK นี่เขาจะไม่ใช่ว่าโฆษณาให้เขานะคะ ทนจริงๆค่ะ YKK อ่ะ ช่างซ่าใช้ซิปนี้นะคะ รีวิวอะไหล่ ที่ใช้บ่อยในร้านนะคะ ก็จะเป็นซิปเนี่ยแหละค่ะ ใช้บ่อยนะคะ แต่ส่วนอื่นก็ตามอันนี้แหละค่ะ ก็เหมือนได้ใช้ทั่วไปอะค่ะ เนี่ย ใช้ยี่ห้อนี้นะคะ แล้วก็ อย่างสายวัดอย่างเงี้ย ช่างซ่าซื้อมาทิ้งไว้ในร้านนะคะ เพราะว่าถามว่าขาดไหมก็ไม่ขาดนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นในลักษณะ ตัวหนังสือลายๆเนี่ย มันจะจางออกอะค่ะ ใช้ไปใช้มาตัวหนังสือจะออกนะคะ ก็เลยต้องซื้อมาไว้เยอะหน่อย เพราะว่าเราจะเวลาเราไปเราอะไหล่ตรงเนี้ย ซื้อมาแขวนไว้ ตรงไหนก็ได้ค่ะ เวลาลูกค้ามาเราก็หยิบใช้เลยนะคะ เนี่ย ขาดไม่ขาดค่ะ แต่ว่าตัวหนังสือตัวเซ็นตัวอะไรอ่ะ ส่วนมากจะลอกอะค่ะ ก็เลยซื้อนะคะ สีได้ เราก็ต้องดูว่าสีไหนเราใช้บ่อยใช้น้อยใช้มากนะคะ เนี่ย สีได้ แต่อันเนี้ยทรงช่างซ่าจะใช้เยอะค่ะ รู้สึกว่าจะซื้อบ่อย เนี่ย อันนี้สีที่ซื้อบ่อย ไม่ค่อยได้ซื้อเท่าไหร่หรอกค่ะ แต่ว่า ความหมายว่าอันไหนที่ว่าเยอะที่สุดนะคะ แล้วก็ ยางยืด ตัดเนาะ ช่างซ่าจะตัดให้ดูว่าข้างในมันขนาดไหนนะคะ กี่ไซส์กี่ขนาดนะคะ ใช้สำหรับผ้าอะไรนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือสำหรับผ้า กางเกงนอน ผ้าบาง ผ้าไอเนี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ ผ้าบางผ้านี้นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นผ้าบางผ้ากางเกงนอนผ้าเบาๆอะค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้คือเป็นผ้าเบานะคะ อันนี้จะเป็นคล้ายๆกับ ผ้าชีฟองอะค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นคล้ายๆกับผ้าชีฟองอะค่ะ ชีฟองบางๆอย่างนี้นะคะ เนี่ยชีฟองนะคะ ผ้าบางๆเบาๆอะค่ะ เนี่ยใช้เหมาะเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกกางเกงนอน พวกกางเกงเด็กตัวเล็กๆเบาๆอะค่ะ เนี่ย ใช้ได้ดีทีเดียวค่ะ แล้วทีนี้ถ้าเป็นใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ ถ้าเป็นใหญ่ๆอย่างนี้จะเป็นพวกกางเกงกีฬา กางเกงผู้ใหญ่ กางเกงขาสั้นผู้ชายอะไรเงี้ย กางเกงที่แบบ บ็อกเซอร์อะไรเงี้ยค่ะ ใช้ให้ถูกประเภทนะคะ พวกอะไหล่เนี้ย ถ้าสมมุติว่าเรา จะดัดแปลงใส่ผ้าอื่นก็ไม่ได้ค่ะ มันมีขนาดของมันแล้วนะคะ อันนี้กางเกงนอนเบาๆนะคะ อันนี้ก็เป็นผ้าบางของชีฟองนะคะ เนี่ย นะคะ นี่แหละ ก็จะมาแนะนำยางยืดใช้กับงานแบบไหน ให้ใช้กับผ้าแบบไหนนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ถ้าสมมุติว่า ซิป ถ้าเราเลือกได้เราใช้ดีๆให้เขานะคะ เขาจะได้ไม่เปลี่ยนบ่อยนะคะ แล้วก็ เขาก็จะชอบด้วยแหละค่ะ ลูกค้าชอบนะคะ ถ้าดีๆทนๆนะคะ ใช้ยี่ห้อ ช่างทราบว่าดีที่สุดของยี่ห้อนี้ก็คือ YKK นี่แหละค่ะ เนี่ยช่างซ่าใช้ยี่ห้อนี้นะคะ ในร้าน ยี่ห้อนี้จะหมดค่ะ ขอบคุณค่ะ See you next to next clip นะคะ รีวิวยางยืดใช้กับผ้า อันนี้พวกผ้าขายาวขา ใหญ่พวกกางเกงทหาร พวกกางเกงที่มีน้ำหนักนะคะ ใช้เส้นใหญ่นะคะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นกางเกงนอนกางเกงบางกางเกงเด็กนะคะ ใช้เป็นประเภท อันนี้ก็คือชีฟองนะคะ ชีฟอง บางๆอะค่ะ เป็น ชุดนอนชุดอะไรบางๆของคุณสุภาพสตรีนะคะ อันนี้ ต้องซื้อมาติดร้านไว้กันนะคะ เพราะว่า อะไรนะเขาเรียกอะสายไม่ขาดแต่ตัวหนังสืออะถ้าใช้ไปนานๆมันจะลางอะค่ะ มันจะคล้ายๆกับตัวมิลตัวอะไรหายอะค่ะ มองไม่เห็น นะคะ ความเจือจางของสีที่ติดอยู่ตรงเนี้ย ถ้าเป็นไปได้ถ้าไปซื้ออะไรก็ซื้อมาไว้เลยค่ะ เราก็จะได้หยิบจับใช้ง่าย ๆนะคะ เกี่ยวกับอุปกรณ์ช่างนะคะ ที่จำเป็นนี่ก็คือ ใช้บ่อยว่างั้นเถอะค่ะ ขอบคุณนะคะ See you next to next clip นะคะ